In audio.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับอยู่ที่ร้านตัวเองนะครับแล้วก็จะมารีวิวรถนะครับที่เพิ่งจะเปิดตัวกันไปไม่นานนี้เองนะครับกับตัวของ New Honda XL750 Transalp นะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารถคันนี้เนี่ยเปิดตัวกันมาที่อิตาลีนะครับที่เมือง EICMA ที่ งาน EICMA นะครับแล้วก็เปิดไปปั๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งประมาณครึ่งปีปั๊บก็ทางไทย Honda ก็นำมาจำหน่ายนะครับซึ่งณขนาดนี้เนี่ยก็มีคนได้รับไปกันพอสมควรแล้วรวมถึงรถคันนี้ด้วยนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีเจ้าของนะครับเจ้าของก็อยู่ข้างๆผมนี่แหละนะครับคนนี้ชื่อน้องนิกครับนิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอง
ครับแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักนิกก่อนจะได้รู้จักมากขึ้น
ครับผมนิกผมเป็นผู้บริหารหมวกกันน็อกคาบูโตไทยแลนด์แล้วก็ทั้ง หมวกกันน็อกซูสไทยแลนด์ครับ
คือพูดง่ายๆคือคาบูโตะไทยแลนด์ที่เป็นหมวกญี่ปุ่น
ใช่ครับ
กับหมวกไต้หวันก็คือหมวกยี่ห้อซุด
ครับ
เราเป็นคนขายในเมืองไทยคนเดียวถูกไหมแล้วก็จริงๆแล้วก็คือนิกเองไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นคนไต้หวันแต่ก็พูดไทยได้นิดหน่อย
ใช่ใช่ครับ นิดหน่อย
นะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์ทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
รวมถึงเป็นนักแข่งด้วย
ใช่ครับ
นะครับฉะนั้นปัญหาของการขับขี่เนี่ยเขาจะรู้พอสมควรเลยว่าขี่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าตัวของ Transalp เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้หรือเปล่านะครับเพราะว่านิกเองก็คือเพิ่งซื้อมา
ใช่ครับ
390,000 มั้งใช่ไหม
ประมาณ
ประมาณนั้นนะครับขี่มากี่เดือนแล้ว
ครับ ไม่เกินเดือน
ไม่เกินเดือน
ครับ
ไม่เกินเดือนนี่ขี่ไปประมาณกี่โล
1,600
1,600 โลขี่ไปไหนมาเนี่ย 1,600 โล
ไปเที่ยวโคราช
อ๋อไปเที่ยวมาแล้วเอาล่ะรถคันนี้จริงๆแล้วมันคือรถในสไตล์ที่เราเรียกว่าเป็นรถแนว
ครับ
Adventure Touring
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
เพราะเนื่องจากว่าจะเห็นได้ว่ามีในเรื่องของความสูงนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวขนาดของล้อที่เป็นล้อขนาด 21 ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังคือเป็น 18 นิ้ว
ครับ
สูงมากนะครับเพื่อนๆคือถ้าเกิดว่ามองดีๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวของแฮนด์เองเนี่ยนะครับอยู่ถึงประมาณระดับอกเลยนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะแต่ที่เห็นแบบว่าสูงๆแบบนี้เลยเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นรถที่มีน้ำหนักเวทเบามากนะ น้ำหนักเบา
ประมาณ200ไม่เกิน210
ไม่เกิน210ซึ่งถือว่าเบามาก
เบานะเบาครับ
ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นไซส์แบบสูงๆแบบนี้ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งของเขาก็คือเป็น CB 75 CB 500 X
500X
ใช่ไหม X
ครับ
สูงประมาณนี้แหละ
คันนี้สูง รถหน้าสูงก
รถ
ว่านิดหน่อย
สูงกว่านิดหน่อย
แต่ไม่เยอะหรอกไม่เยอะอืม
ไม่เยอะใช่ไหมเพราะว่าจริงๆก่อนหน้าคันนี้นี่ก็ขี่ 500X
ใช่ครับ
X มา
ใช่ครับ
โอเค สิ่งที่เราเห็นได้เลยว่ามันแตกต่างก็คือว่า 1 เรื่องของตัวของโช้คอัพ
ครับ
โช้คอัพถ้าเกิดว่าเป็นตัว 500 ก็จะเป็นตัว telescopic แต่ว่า
เป็น gen เก่า gen ใหม่ก็คือ
จะเป็นตัวนี้แล้ว
upside down เหมือน กัน
upside down เหมือนกันแต่สูงไม่เท่านี้
ครับ ไม่เท่านี้อืม
โอเค สูงมากอย่างที่บอกไปนะฮะ แล้วก็มีในเรื่องของระยะยุบเยอะมากนะครับ อย่างนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเอาไปโดดเนินเนี่ย โอเคไหมนิก
โอเคนะ
โอเคใช่ไหม
ผมไม่เคยลองเยอะเกินแต่ได้อยู่
ไม่เคยลองเยอะเกิน แต่ว่าได้อยู่คือเอาไปจำได้ว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ
เออ ได้ได้ไม่มีปัญหา
ล้อ 21 กับล้อหลัง 18 เนี่ยหน้ากับหลังเนี่ยต้องถามนิกว่ามันมีความยากง่ายยังไงป่ะที่แบบว่าปกติเราเคยขี่รถแบบว่าล้อ 17 17 หน้า
ครับ ครับ
17 หลังแต่พอมาเปลี่ยนเป็น
ครับ
21 กับ 18 เนี่ย feeling มันแตกต่างไหม
ก็ถ้าขี่ไปต่างจังหวัดขี่ทางตรง
อืม อืม
ไม่เท่าไหร่หรอกอืมยังไงก็ได้แต่ถ้าคันนี้ขี่อยู่ในเมืองอาจจะยากนิดหน่อย
อือฮึ อือฮึ อ่า
เออ
ด้วยเรื่องของ angle หรือเปล่า มุมเลี้ยวหรือไง
คง อะไรนะ trail
trail
trail เออ
ระยะ trail
อืม อืม
นะแต่ถ้าเกิดว่าขี่เป็นแล้วก็ขี่ได้
โอขี่เป็นไม่มีปัญหาหรอก
ไม่มีปัญหาเลยสบาย
ไม่มี อืม
โอเค แล้วในเรื่องของตัวที่เป็น ยางลายแบบเนี้ยที่เป็นยางแบบแนว on off แบบนี้เนี่ย
ครับ
กับเรื่องของการใช้งาน
ครับ
มีปัญหาไหมลื่นไหมหรือยังไงป่ะ
ยังไม่มีปัญหาเหนียว
เหนียว
จริงๆคือเหนียวนะแต่ก็คือปัญหาคือ pattern ของยาง
pattern
ใช่ใช่
รูปทรงรูปแบบ
ใช่รูปแบบ
ยังไงบ้าง
ก็คือเวลาวิ่งประมาณความเร็ว120คือเสียงดัง
อืม อ๋อคือมีเสียงเกิดขึ้น
ใช่
ในช่วงของความเร็วประมาณ120
ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่าลายดอกยางหรือว่า pattern ที่เมื่อกี้นิกบอกที่มันค่อนข้างห่าง
ใช่ ใช่ครับ
พอมันห่างปั๊บมันก็จะมีเสียงกึบกับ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 อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าขี่เร็วเกินก็ไม่มีแล้ว
ใช่ใช่เกี่ยวกับความเร็ว
โอเค
ขี่ช้าขี่เร็วเร็วมากไม่มีก็ประมาณ120มี
โอเค ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งวันนี้เน็ตมีปัญหาไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ ได้ไหม เพื่อนๆทักมาหน่อยเห็นบอกว่ามี สัญญาณยังไงอะไรยังไง แต่ไม่น่ามีนะ
อืม
โอเคอ่ะดูต่อทีนี้ตัวของยางที่ให้มานะครับก็จะเป็นตัว Karoo Street แต่ว่า ตัวล้อนี่แหละนิกมีคนถามอีกว่าไม่ได้เป็น tubeless
ใช่
ก็คือมันจะมียางในใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะมีปัญหาไหม
ก็ขี่มายังไม่เคยเจอปัญหาครับ
ยังไม่เคยเจอปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าขี่ๆอยู่แล้วเกิดปัญหา
ใช่ ก็ถ้าอยู่ใน warranty Honda มี service ฟรีอยู่แล้ว
Honda Road Assist
ใช่ใช่
โทรศัพท์เรียกปั๊บให้เขามายกไปเลย
ใช่ใช่ก็เครื่องสไลด์อ่างแล้วก็เข้าศูนย์เลย
โอเค ง่ายดีคือเข้าศูนย์ไปเลยเป็น
เออ
slide on ปั๊บเข้าศูนย์ไปเลยฉะนั้นเกิดยางตรงยางแตกช่างมัน
เออใช่ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา แต่จริงๆแล้วเหตุผลหลักๆเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นยางแบบแนว enduro จริงๆเนี่ยเขาก็จะมียางในเพราะว่าปัญหาของการที่เป็นยาง
ครับ ใช่
tubeless บางทีเนี่ยไปปะข้างนอกมันปะไม่ได้ ไปร้านข้างๆทางเขาก็จะมีแบบว่าเป็นตัวปะธรรมดาดึงออกมาปั๊บร้านไหนก็แปะแปะปะได้เลย
อืม
เติมลมได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช้งานง่ายนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าได้อย่างเสียอย่างก็ว่าได้นะครับ ทีนี้แน่นอนรูปทรงมันเป็นแบบแนว adventure ความสูงมีผลกับการขี่ไหม
ก็มีนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหม
เออถ้าคนขี่ชิมแล้วก็ไม่มีปัญหา
นิกสูงประมาณเท่าไหร่
173เซน
173 เซน
ครับ
คือยังขี่ได้สบาย
สบายครับ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตคร่อมหน่อยนะครับ ผมกับนิกก็น่าจะประมาณสูงพอๆกันนะครับ
อืม
ประมาณนี้ไหมที่นิกขี่เขย่งประมาณนี้ไหมประมาณนี้
เออประมาณนี้ อืม
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหา
โอเค แต่ถ้านั่งจะเห็นได้ว่าถ้านั่งขี่แบบว่าพอดีแฮนด์พอดีเลยเนาะ handling ดูดีเนาะ
ดีดี
เนี่ยดูดิ
อืม
handling แบบว่าแฮนด์มันขี่ได้ ถ้าเกิดว่า
มัน position สบาย
position สบายยืนก็ได้
อืม อืม
ยืนก็ประมาณนี้นะครับ ทรงสวยนะครับ ติแค่เรื่องเดียวเองที่ผมเจอว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีมาอีกแล้ววะ ก็คือเรื่องของ stand
อ๋อครับ
ขาตั้ง
ครับ
ใช่ไหมคันนี้จะมีแต่เป็นตัว side stand ที่เป็นขาตั้งเดียวนะครับ ขาตั้งคู่ไม่มีนะฮะ ก็น่าจะเป็นลักษณะคือไปซื้อเป็น option เสริม
ใช่เขามี
เขามีเป็นโฮอยู่
ใส่ได้เออ ใช่มีโฮใส่ได้ครับ
ก็ต้องไปซื้อเสริมไงเป็น option ไงใช่ไหมฉะนั้นมันก็คือติดในเรื่องของตัวที่ไม่ได้มีตัวของ
ใช่ครับ
stand คู่มา ก็ต้องไปหาซื้อเอาเองนะครับ ต่อไปตัวของ rack อันนี้คือ rack ที่มาจากโรงงานเป็น Factory เลย
ใช่ใช่ อันนี้ของเดิม
มันสามารถที่จะวางตัว plate เข้าไปได้เลยไหม ตัว plate ที่วางกระเป๋าเงี้ย bag เงี้ย
อันนี้ต้องใส่เพิ่มอันนี้คือเหล็กเหล็กของกล่อง
ของกระเป๋าของปี๊บ box ตัวนี้ แต่ก็คือมันใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยครับ
โอเค
อืม
คือพูดง่ายๆคือมีรูมีช่องสำหรับการใส่
มีครับ มีครับ
เพราะว่าแน่นอนมันเป็นรถสาย Adventure Touring ถ้าเกิดว่าต้องมานั่งซื้อ rack อะไรเพิ่มนี่มันก็ตลกนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะมี rack มาให้เลยนะฮะ ก็หลักๆแล้วโดยรวมนะครับ หน้าจอก็เป็นจอ TFT อย่างที่เคยรีวิวไปในตัวของตัว CB 750 Hornet จอเหมือนกันเลยใช่ไหม
เป็นกันครับ
เนี่ยให้ดูเปิดจอให้ดูนะครับ ตอนนี้มันค่อนข้างจะไฟเขาเรียกอะไรนะ แดดจ้า แต่ว่ามองเห็นแหละนะครับ มันจะ reflect หน่อยนะฮะ ก็เป็นจอสีจะเปลี่ยนได้นะครับ เป็น โอ้โห นี่มี
มี
navigation ด้วย
ใช่ใช่
อายุทำเอาไว้เหรอ
อืม
ต่อรถซิงค์ไว้เหรอ
ใช่เออซิงค์แล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้แจ๋ว เพราะว่าที่ผ่านมาผมไม่ค่อยได้ต่อรถ sync ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้นี่เขาใช้จริงนะครับ เขาจะต่อเป็นรถ sync ก็คือจะเป็น navigation บอกทางเลย
ใช่
เหมือนกับเป็น Google Map ไหมอารมณ์เดียวกันไหม
ก็คือเขาก็ connect กับ Google Map นะ
Connect กับ Google Map อ๋อ
อันนี้ถ่ายได้ไหม
ได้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 เห็นอยู่
คือเห็นไหม
อันนี้คือเป็นภายในของแอป
ใช่
ตัว Road Sync
ใช่
ซึ่งมันก็จะลิงก์กับ Google Map อยู่แล้วอ๋อโอเค
ใช่ เวลาลิงคือเร็วมากคือเปิดเครื่องก็ลิงเลย
อ่ะฮะ ลิงก์เลย
เออ
ก็ตกใจก็เมื่อกี้เปิดอยู่มันลิงก์ให้เลยไง
เออใช่ใช่
แสดงว่าอยู่ต่อ connect ตลอดเวลา
ใช่ใช่
เออ ก็แจ๋วดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอที่คราวที่แล้วรีวิวไม่ได้เปิดตัว Road Sync ให้ดู แต่วันนี้เปิดปั๊บเพราะว่าเขาใช้งานจริงนะครับ แล้วก็หน้าจอก็จะเปลี่ยนเหมือนกับตัว Hornet ไหมเปลี่ยนหน้าจอได้แบบว่า
ได้ครับ
3-4 แบบ ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
โอเค มีจอสีขาว สีดำ สี gray ถูกป่ะ White Black Gray Auto Auto Dim
อันนี้เกี่ยวกับ pattern
Pattern
ก็คือคุณชอบ pattern อะไร
อืม
แล้วก็ถ้าสีขาวก็คือdaytime
อ่าฮะ Daytime
แล้วก็สีดำก็คือ night time
โอเค Night time
ผมใช้ auto ก็คือ daytime เป็นสีขาว
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงกลางคืนก็เป็นสีดำ
โอเค ก็เหมือนกับที่ไอเคยรีวิวจอ
ใช่
Hornet เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นนะครับ จุดขายตัวหนึ่งที่เป็นจอ TFT มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ต่อในเรื่องของระบบ Road Sync ได้ แล้วก็คันนี้ก็มีโหมดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
มีอะไรมั่ง
มี sport
Sport
มี standard แล้วก็มี
เอางี้กดดูเลยดีกว่า
เออเออ
มันกดได้เลย พอเปิดปั๊บเนี่ย มีโลโก้ Transalp ขึ้นมากดปุ๊บอันนี้ Standard Rain
มีอันนี้เป็น standard rain ฝนตก
ฝนตก
สิ่งเดียว
ลิงแล้ว sync เร็วมากอ่ะเออ
เร็วเร็วมาก
แล้วก็ Gravel ก็คือเอาไว้ลุย
อันนี้เป็น off road
Off Road อ่ะฮะ
เออ
User
user ก็คือสามารถตั้งเอง
ตั้งเองได้
ตั้งเองได้
โอเค แสดงว่ามี User 1 User 2 ป่ะ หรือว่า User เดียว
user เดียว
User เดียว ก็
แล้วก็ support
Sport Sport Standard Rain Gravel User มี 5 โหมด
ใช่ครับ
โอเค ซึ่งตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เพิ่มมาจาก Hornet เพราะว่า Hornet ไม่มี Gravel
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้มี
นะ
Gravel นะครับ
นี่ใช่ใช่
เพราะเนื่องจากว่ามันคือรถลุยว่าอย่างนั้นดีกว่า
ครับ
นะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ทีนี้ต้องถามว่า feeling ในการขับขี่นิกว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ขี่สบาย
ขี่สบาย
ก็พวกผมเคยขี่ 500X มาแล้วอะ
อืม
feeling ก็คล้ายๆกันเลยแต่750ก็คือ frame เชสซีแข็งแรงกว่า
อืม
แล้วก็โช้คหน้าโช้คหลังดีกว่า
อืม อือฮึ
ก็คือทั้งหมดดีกว่า
ดีกว่าหมดเลย <laughs>
ดีขึ้นเออ
ดีกว่าหมดเลย
ก็ไม่ดีกว่าเยอะแต่ดีขึ้นเออ
ดีขึ้นอ่า
ดีขึ้นแล้วก็เครื่องแรงกว่าเยอะ
แรงกว่าเยอะ
เออ
คือถ้าถามว่าเรื่องของเครื่องเนี่ยที่แบบว่า feeling ในการขับขี่เนี่ย
ครับ
มันได้แบบยังไงบ้าง คืออารมณ์แบบ throttle full throttle เปิดมาปั๊บมาเลยไหม
ก็จริงๆเขาก็จึงเป็น กำลังอยู่ในเครื่องกำลังเครื่องอยู่ในโลกต่ำ
รอบต่ำ
คือต่ำมากประมาณไม่เกิน4,000
ไม่เกิน 4,000 นี่คือเปิดมาเลย
ใช่ใช่
อ๋อคือพูดง่ายคือ torque หนัก
ทกหนาใช่
อืม ขนาด2สูบ
ใช่ อืม
เอางี้ดีกว่าเพื่อความชัดเจนนิก you ขี่โชว์ได้ไหม
ได้ได้
you เป็นเจ้าของ you ขี่โชว์ดีกว่าแต่
ได้
don't forget your helmet
ได้
โอเคเดี๋ยวให้นิกไปหยิบหมวกมาแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเจ้าของรถเขาขี่เขารู้อยู่แล้วผมก็ขี่แล้วแหละแต่ว่าผมว่าผมขี่แล้วหรอไม่สู้เขาไม่ได้นะฮะคือมันเป็นรถที่หลายๆคนถามมาว่าเฮ้ยมันทำมาเพื่ออะไรผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันทำมาเพื่อท่องเที่ยวในราคาที่รับได้
ครับ
390,000 นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเอาไปขี่ลุยก็ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าความสูงขนาดนี้กับในเรื่องของสเปคยางที่ให้มาผมว่าผ่านแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็น สไตล์ของ Honda อยู่แล้วว่าตัวนี้จริงๆแล้วผมว่าอะไหล่น่าจะไม่แพงมากมายนักนะครับเพราะว่าด้วยในเรื่องของราคา
โอ้อะไรไม่แพง ก็คือ1,000 กิโลต้องเข้าศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช่ไหมไม่เกิน2,000 บาท
ไม่เกิน 2,000 บาท
ใช่
ซึ่งมัน safe กว่าทุกแบรนด์อยู่แล้ว
คือถูกมาก
โอเคถูกมากอันนี้ในฐานะของคนที่ใช้งานนี่ขี่เล่นดูเลยอยากดูขี่ feeling ในการขับขี่
ครับ
มันก็เป็นรถที่น่าใช้เนาะ แต่เพียงแต่ว่าผมรถเยอะแล้วไงจะซื้อมาก็รู้สึกว่าเนี่ยเต็มร้านเลยไม่ได้ขี่เลย <laughs> นี่ในให้คนที่เขาขี่จริงเขาได้ลองทดสอบดูให้ดูนะครับ เสียงเครื่องเพราะ 270 องศาเร็วนะครับ
อืม นี่ได้เสียงเครื่อง
นี่ อ๋อ เสียงท่อไอเสียเพราะ เสียงแบบว่ามาเป็นลูกเลยเนาะ
อืม
ถ้าเกิดว่ารอบปลายๆนะโอ้หมู
ถ้าเสียงเครื่องโล7,000ก็
เสียงเปลี่ยนใช่
มาอีกใช่เปลี่ยนอีก
คืออย่างที่บอกครับว่าพอรอบยิ่งสูงปั๊บเสียงมาแบบว่าเป็นโอ้โหจากเทพบุตรปั๊บเป็นซาตานเลย
อืม
เนาะ อ่ะลองขี่เล่นดูนิกโชว์หน่อย เขาขี่โหดครับเพราะว่าเขาเป็นนักแข่งด้วยนะฮะ เนี่ยดูดิ <laughs> เบรกดี ขี่หนักกับผมอีกอ่ะบ้าพลังวันนี้
แล้วก็ถ้าเป็น
<laughs> แจ๋ว
ถ้าเป็น
โอเค
ถ้าเป็นโหมด ถ้าเป็นโหมด
โห
gravel สามารถล็อก
มด gravel
ABS สามารถล็อกนิดหน่อยได้
อ๋อคือ ABS สามารถที่จะบอกว่าไม่ทำงานไว
ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วเมื่อกี้อยู่ใช้โหมดอะไรอยู่
โหมดสปอร์ต
สปอร์ตเหรอโหขึ้นเร็วมากเลยนะ
อืม เร็วเร็วมาก
ไอ้ว่ามันขึ้นเอาจริงๆนะช่วงต้นน่ะ
อืม
มันขึ้นดีกว่าตัว Hornet นะ เหมือนกับว่าเขา tune up ให้ต้นคันนี้มันแบบว่าติดมือปื๊ดปื๊ดปื๊ดได้เลยอ่ะ
อาจจะ
เป็นไปได้ป่ะ
อาจจะเป็นได้ใช่
เนอะ
อืม
แต่เพียงแต่ว่ากลางปลายอาจจะหลีลง
อืม
ใช่ไหมอาจจะdecrease ลงนิดหน่อย
แต่ปกติขี่ก็ไม่ได้ใช้รอบสูงอยู่แล้ว
อ๋อ
คือรอบสูงก็แรงเกินไป
ใช่
อืมถ้าขี่ถนน
ขี่ถนนทั่วไปได้เลย
ใช่ใช่
เวลาที่ยูขี่รอบที่แบบว่า เพลินๆเลย feeling เพลินๆเลยเนี่ย
อืม
รอบประมาณเท่าไหร่ 6-7 พันได้ไหม
เพลินเพลินคือ
คือขี่เรื่อยๆอ่ะแบบว่า comfort สำหรับการเดินทาง
อ๋อ
travel อ่ะ
4,000
4,000เองเหรอ
4,000
4,000ก็พอแล้วเหรอ
พอพอพอ
โอ้โอเคฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็น 4,000 ประหยัดไหม
ก็ประมาณ20โลต่อลิตร
20 โลต่อลิตร
อืมก็โอเคไม่ได้ประหยัดมากเลยโอเค
ก็ถือว่าทั่วๆไปเพราะว่านี่คือจากปากคนใช้งานจริงนะเราคงจะไม่ได้บอกว่า24
ใช่ใช่
25 26แต่นี่คือ20ที่เอาไปวิ่งจริงๆ
ใช่
โอเค
ครับ
ถามว่าคนที่จะซื้อเดี๋ยวนี้ลงมาก่อนเดี๋ยวร้อนจะได้ถอดหมวก
อืม
คนที่จะซื้อจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัวของ Transalp เนี่ย กรณีที่เขาอยากได้อย่างเงี้ย
ครับ
มันต้องเป็นคนแนวไหน หรือว่า character ในแนวไหน ถ้าแบบว่าอยากจะซื้อคันนี้
หนึ่ง หนึ่งก็คือชอบไปเที่ยวไกลไกลมาก
ชอบขี่ไปเที่ยวไกลๆนะฮะ
ใช่ใช่หลายร้อยกิโลเออ
อ่าฮะเป็นหลายร้อยโล
ใช่ใช่แล้วนี่ก็ถ้าขี่ระยะทางยาวใช่ไหมก็สบาย
สบายเบาะนั่งสบายนิ่ม
ใช่ ใช่
ถ้านั่ง comfort
ใช่
โอเคขี่ในเมืองอาจจะรู้สึกต้องปรับตัวหน่อยนึง
ไม่เยอะหรอกนิดหน่อยอืมไม่เยอะครับ
ไม่เยอะใช่ไหมโอเค เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะโอเค
ใช่ใช่
กับราคาที่นิกซื้อมา 390,000
ใช่ครับ
make sense ไหม reasonable ไหม
คิดว่าคุ้มนะ
คิดว่าคุ้มใช่ไหม
ครับ
โอเค
อืม
ก็ตามนั้นแหละนะครับคือวันนี้อยากจะเปลี่ยนแนวบ้างให้คนที่แบบว่าเขาเป็นเจ้าของรถจริงๆเนี่ยเขาได้มารีวิวเองเพราะว่าเขาก็ต้องบอกตามตรงว่าเขาใช้มาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับเรื่องของตัว XL750 Transalp ที่ Honda ขายแล้วแต่ผมไม่ได้ไปยืมมาลองหรอกเพราะว่าเราก็ขี้เกียจไปยืมเข้ามานะวันนี้ก็เลยนิกมาหาก็เลย show off เลยแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนิกมากๆเลยที่วันนี้สละเวลามา thank you
ครับขอบคุณพี่จองครับ
นะครับ ฝากถึงเรื่องของหมวกกันน็อกหน่อยมาขายหน่อย
เอ่อ อ๋อตรงนี้เป็นคาบูโตคามุย3ราคาถ้าสี่พื้นเป็น หนึ่งหมื่น หนึ่ง
1,900
1,900 บาทถ้าเป็นสีกราฟิกคือ11,900 บาท
1,900 บาท I ไม่ได้เป็น sales you I ยังจำราคาอยู่ได้นะ
<laughs>
<laughs> เป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เออ
แล้วก็คุณภาพดีมาก มีในเรื่องของตัว anti-bacteria ในเรื่องของตัวชิ้นงานถือว่าดีหมดเลย
ใช่ ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อีกแบรนด์หนึงก็คือแบรนด์ซุดที่ผมก็ซื้อมาใส่นั่นแหละนะครับ วันนี้ขอบคุณนิก แล้วก็หวังว่าคงจะใช้รถอย่างปลอดภัยนะครับขอบคุณครับนิกครับ
ครับ ขอบคุณพี่จองครับ
ครับผม เอาละพอละวันนี้รีวิวแค่นี้แหละนะครับ ใครที่สนใจก็ไปติดต่อกันเองที่ Honda Big Wing ใกล้บ้านท่านทุกสาขานะครับ วันนี้ผมกับนิกลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ